เพื่อนๆมื้อนี้แม่แก้วพามาคั่วไอ้ คั่วเครื่องพะโล้นะจ้าเนาะมีไอ้ มีพริกไทยแล้วก็มีเครื่องพะโล้ไม้พะโล้นะจ้าแล้วก็มีฮากผักชีฮากผักชีไทยนะจ้าเนาะคั่วซะก่อนเด้อจ้าเด้อก่อนสิเฮ็ดแม่ว่ามันหอมดีบางคนก็สิเฮ็ดใส่เลยนะจ้าทุบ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 แล้วก็คลุกใส่กับหมูเลยนะจ้าอันนี้แม่บ่เฮ็ดแบบนั้นเนาะเฮ็ดแบบนี้มันสิดีสิหอมกลมกล่อมเข้ากันนะจ้าเนาะเฮ็ดแล้วก็ขายดีกินแซ่บนะจ้า นี่ขั่วซะก่อนอันนี้ขั่วพอเอาแล้วนะจ๊ะเนาะ พอพอเอาก็เอา เอาเม็ด เม็ดพริกไทยแล้วก็เม็ดเม็ดผักชี เม็ดผักชีลาวนะจ๊ะเม็ดผักชีลาวที่ติดกับไม้พะโล้มาเนาะจ้ะ ในซองมันนี่แหละจ้ะเอามาตำมามาตำก่อนเนาะขั่วให้ได้แล้วขั่วหอมแล้วมันสุกแล้วก็เอามาตำมันสิเหลือไว้ตั้งแต่ ฮากผักชีนะจ๊ะกับไม้ ไม้ขั่วไว้ก่อนยังบ่ยังบ่พอเอานะจ๊ะ แต่ว่า เม็ด เม็ดพริกไทยนี่มันพอแล้วจ้ะมันสิใหม่เขาก็ต้องเอาออกมาออกมาเอามาตำนะจ้ะนี่ตำวันนี้แม่เฮ็ดไปทานนะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ไว้นี่ก่อน โขกนะจ้ะโขก โขกตำนะจ้ะตำตำตำก็ได้โขกก็ได้เอื้อนเดียวอันเดียวกันนะจ้ะความหมายแบบเดียวกัน โขกให้ ละเอียดนะจ้ะให้ละเอียดเลยเป็นผงเลยนะจ้ะเนาะ นี่ บางคนบ่เฮ็ดเป็นผงก็ได้จ้ะเพราะมันแตกนี่ก็ได้เนาะอันนี้แม่เฮ็ดซ้ำนี่ เฮ็ดซ้ำเพราะมันแตกนะจ้ะเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็คือหมูสามชั้นคลุกไว้แล้วเนาะจ้านี่นี่คลุกไว้เรียบร้อยแล้ว เฮ็ดขายเลี้ยงนี่แหละจ้า นี่นี่ตักมาเลย ตักมาใส่ตัวนี้ตักมาใส่หมูคลุก คลุกกับเครื่องไว้แล้วเนาะจ้าเนาะ เครื่องมันก็มีไอ้ ซีอิ๊วขาวจ้าซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ เครื่องพะโล้ผงมันนะจ้าเนาะผงพะโล้เนาะที่ติดมาจำน้ำซองพะโล้เนาะจ้าก็คลุกใส่น้ำกันเนาะ มีกระเทียมจ้ากระเทียมทุบกระเทียมอันนี้ก็กระเทียมมาติเจียว แม่เฮ็ดสูตรของแม่เองนะจ้าเนาะนี่ คลุกโอ้หอมหอมจ้าหอม นี่อันนี้ก็สุกแล้วจ้านี่ไหม้ไหม้กับ นี่ไหม้กับอันนี้ก็สุกแล้ว กับรากผักชีก็สุกแล้ว คือเอามาคลุกใส่กัน คลุกใส่กันกับนี่เลย เรียบร้อย คลุกใส่กัน แล้วกระทะนะจ้ะกระทะเขาข้างไว้นี่หลังจากเอา เครื่องไว้แล้วเอาค่ะ มาคลุกใส่กันแล้วก็เอา ก่อนเขาสิเอาหมูลงมาผัดนะจ้ะเนาะนี่เขาก็หยอดกระเทียมหยอดน้ำมันลงน้อยนึงจ้ะ แล้วก็เอากระเทียมที่เขาทุบไว้นี่แหละจ้ะนี่ทุบลงมาเจียวก่อนนะจ้ะเนาะ เจียวกระเทียมก่อนเนาะ แม่เฮ็ดแบบนี้นะจ้ะสูตรแม่ ขายดีจ้ะขายดีแซ่บ หอม เจียวกระเทียมก่อน บางคนเพิ่นสิบ่เจียวนะจ๊ะเพิ่นสิคลุกใส่กับ กับหมูเลยเนาะทุบแล้วทุบกระเทียมแล้วอันนี้แม่สิเจียว เจียวให้หอมซะก่อนนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะคนไปคนมานะจ้ะเนาะเจียวหอมแล้วนะจ้าพอแล้วจ้ะพอให้มันใหม่เนาะแล้วก็เทเทหมูลงจ้ะหมูที่เราคลุกไว้นะจ้ะเนาะเทลงมาผัดใส่กันเลยกับกระเทียมเจียวอู้ยหอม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 ดีจ้าหอมดี นี่ผัดเข้ากันเลย ไฟถ่านก็บ่แห้งดีหรอกเนาะจ้ะเนาะ บ่คือเตาแก๊สถ่านเออ ใส่แก๊สใส่แก๊สมันสิเร็วกว่านี้นะจ้ะอันนี้เป็นไฟไฟถ่าน เคี่ยวไปเรื่อยๆนะจ้าเคี่ยวไปจนเคี่ยวไปจนหอมเนาะจนจนน้ำพะโล้ที่เขาผัดนี่จนแห้งเนาะจ้ะเนาะ จนมันแห้งแม่สิแม่สิผัดไปเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อ นี่จ้าแม่ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะจ้ะเนาะ เคี่ยวให้แห้งให้เหนียวเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันมีน้ำตาลมีเครื่องอยู่ในนี่เนาะจ้ะเขาสิเฮ็ดให้แห้ง เหนียวแบบนี้แหละจ้านี่นี่แห้งแบบนี้เลยหอมกุ้มเลยจ้าเนี่ย หอมดีเป็นตาแซ่บเนาะจ้ะเนาะ นี่ บัดนี้ถ้าเขาเคี่ยวแล้วแบบนี้เขามันก็สิกลมกลืนเข้ากันกับ กับ กับหมูสามชั้นเนาะจ้ะนี่ เขาก็เทน้ำลง เทน้ำลงอีกนะจ้าเทน้ำ เทน้ำลงไปเลยบาดนี้ให้เดือดให้เดือดดีๆ นี่เทน้ำลงเลย ต้มจ้าบาดนี้ต้มเลย ใส่น้ำพะโล้เติมน้ำลงไป เติมน้ำสะอาดน้ำกินเขานี่แหละจ้า เติมลงไป นี่ จะได้มาแบบนี้ หมูกะ รู้สึกว่าหมูกะกล้ามดีนะจ้า